โฟกัสผิดจุด ณิชาณัฏฐณิชา ออร่าความโสดเจิดจรัส ตะลึง ณิชาณัฏฐณิชา แอบแซบด้วยชุดขาวซีทรูสะกดใจ แฟนๆ แอบแซบจนแฟนๆ โฟกัสผิดจุด ออร่าความโสดสีขาวอันเจิดจรัส ทำเอาตาค้างกันเลยค่ะเมื่อณิชาณัฏฐณิชา นางเอกสาวหน้าหวาน เขาปรากฏตัว ด้วยลุคที่สวยสะกดทุกสายตา แถมยังแฝงความเซ็กซี่ แบบน่าค้นหา จนใครๆก็ต้องเหลียวมอง เลยค่ะ สำหรับณิชาณัฏฐณิชานะคะเธอเข้าสู่วงการตอนอายุราว สิบเจ็ด ปี เริ่มจากถ่ายแบบเล่น เอ็ม วี ก่อนจะได้รับบทในละครช่องสามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้รับบทนำครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนกลายเป็นนางเอกเบอร์ต้นของวงการค่ะ รายงานแจ้งว่าณิชาได้สวมชุดเดรสยาว สีขาวบริสุทธิ์ ที่มาพร้อมดีไซน์ซีทรูบางเบา เผยผิวขาว เนียนละเอียดอย่างมีศิลปะสร้างความสนใจและดึงดูดสายตาแบบลงตัว นอกจากความสวยเซ็กซี่ที่แอบซ่อนอยู่แล้วเนี่ยออร่าความโสด ของน้องณิชาเนี่ยเปล่งประกาย ออกมาชัดเจนมาก ดูสวยสดใสและเปี่ยมด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงไหล แม้ชุดซีทรูของณิชาจะไม่ได้เปิดเผย มาก แต่ก็เป็นความแซ่บแบบพอดี ที่ขับเน้น รูปร่างที่สวยสง่า ของเธอ ผสานกับใบหน้าหวานเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ลุคนี้ถูกจับตามอง และถูกพูดถึง มาก พักหลังๆมานี้เรามักเห็นณิชาในลุคที่หลากหลาย และมั่นใจ มากขึ้น ไม่ว่าจะมาในบทบาทไหนหรือสไตล์แต่งตัวแบบใด เธอก็ถ่ายทอดออกมาได้น่าประทับใจ และในงานล่าสุดนี้ ออร่าความสวย และความโสด ของณิชาณัฏฐณิชา ในชุดขาวซีทรู เนี่ยเปล่งประกาย จนยากที่จะละสายตา จริงๆค่ะ งานนี้บอกเลย ใครไหวไปก่อน เพราะณิชาณัฏฐณิชาเขาคือตัวจริง ค่ะ เธอได้แสดงให้เห็นแล้วว่าคือผู้หญิงยุคใหม่ที่ครบเครื่อง ทั้งสวย เก่ง และมั่นใจ พร้อมที่จะเปล่งประกาย ในทุกทบาทและทุกลุค ใครที่ยังไม่เห็นความแซ่บแบบเต็มพิกัดของเธอเนี่ยห้ามพลาด ไปกดติดตามอินสตาแกรมเลยนะคะ รับรองว่าคุณจะตะลึงจนลืมหายใจ แน่นอนค่ะ